สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กลับสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับวันนี้มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรเม็ดเดียวมัดรวม4นอยนะครับมีนอยเฉพาะกิจนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็ ถือว่ามาในตัวเน้นอยู่นะครับผมเน้นไปในรอบปกติหรือเปล่าในรอบปกติแต่ว่ามาไปเน้นไปในรอบพิเศษนะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับเนี่ย พี่ๆก็มาเข้าในตัวเน้นนะครับ8118แต่ว่าเข้าเป็นตัวกลับเนาะผมให้เด่น8กับเด่น1ก็มา18นะครับถ้าใครวิ่งลูกที่1นี่มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับพี่ๆทั้ง18แล้วก็21นะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ ส่วน3ตัวเนี่ยเสียดายเนาะพี่ๆเนาะ เสียดายนะครับผมก็ผิด0ตัวเดียว183 185นะครับอุตส่าห์มา2ตัวนี้นะครับ ก็เมื่อวานนี้ผมให้8ไปนะครับก็87นะครับก็มาในตัวกลับในนอยแรกเลยเฉพาะกิจนะครับ78นะครับในตัวเน้นนะครับผม78 87นะครับส่วนรอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นไป018กับ21นะครับก็มาเข้า81ในตัวเน้นเหมือนกันนะครับแต่เป็นตัวกลับเนาะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครวิ่งรูดที่1นี้ก็ได้เฮทั้ง18แล้วก็21นะครับ สรุปแล้วที่ผมเน้นไปในรอบพิเศษนี้มาทั้ง2ตัวเด่นเลยนะครับพี่ๆ เนาะเด่น1ก็มานะครับแล้วก็18ส่วนรอบปกติ972กับ20ไม่มีนะครับส่วน VIP นะครับ99นะครับตอง9ออกมาได้ไงเนาะนะครับแล้วก็12นะครับอันนี้ก็มาเด่นที่1นะครับพี่ๆ มาเด่นที่1นะครับก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ FC ด้วยนะครับที่เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางเมื่อวานนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับตัวเลขไม่ถูกใจไม่ต้องตามนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางวันนี้นะครับผม สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับผมให้ไปที่ ให้เด่นไปที่8นะครับแล้วก็4นะครับผมก็ยังติด8ไว้นะครับวันนี้แต่จะวิ่งลูดนะครับสายวิ่งสายลูด สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่4นะครับพี่ๆวันนี้ผมให้ไปที่4นะครับ4ก็จะมีนะครับ40 41 42 43 44นะครับแล้วก็45 46 47 48 แล้วก็ 49 นะครับผมช่วงนี้ที่ผมลงแนวทางช้าผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับแนวทางหวย รัฐบาลเวียดนามหรือหวยฮานอยนะครับพี่ๆเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมมาทำ OT นะครับช่วยรายอื่นนะครับที่ทำงานนะครับ ผมตกใจเสียงระฆังครับพี่ๆต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ นะครับเสียงระฆังออดนะครับผม ก็เนาะอย่างที่บอกนะครับผมมาทำ OT นะครับลงแนวทางช้านะครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าพี่ๆ FC เมื่อวานนี้ก็คอมเมนต์มาถามเยอะเลยนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ สำหรับนะครับที่ผมจะเน้นให้นะครับสำหรับในเด่น4ผมให้ไปในรอบพิเศษก็แล้วกันนะครับเมื่อวานนี้ก็เน้นให้รอบพิเศษวันนี้ก็ให้รอบพิเศษนะครับพี่ๆ ถ้าใครชอบก็ตามนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ตามนอยเฉพาะกิจนอยรอบปกติหรือว่า VIP ได้นะครับชื่นชอบแนวทางไหนก็ตามแนวทางนั้นนะครับพี่ๆส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับที่จะเน้นให้ ก็จะมีวันนี้ให้ไปที่40นะครับ46 48 41แล้วก็49นะครับพี่ๆก็5คู่นะครับชื่นชอบกันหรือเปล่านะครับ40 41 46 48 49นะครับที่ผมเน้นให้นะครับลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับใครทุนเยอะก็วิ่งรูดได้นะครับ สำหรับในหลักร้อยผมให้ไปที่ 7นะครับพี่ๆก็จะเป็น740นะครับ748นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางสูตรเม็ดเดียวนะครับผมวันนี้ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ